ดราม่ามันๆสนั่นเมืองกาญจน์ค่ะ เรื่องก็คือเมื่อคืนนี้มีสาวคนหนึ่งไปโพสต์คลิปลงกลุ่มคนเมืองกาญจน์ เป็นคลิปในลานจอดรถของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะ รถเก๋งสีดำเนี่ยจอดชิดกับรถของเธอซึ่งเป็นรถเบนซ์สีขาวป้ายแดง พร้อมแคปชั่นว่าจอดรถมักง่ายไม่มีมารยาทอีกฝั่งไม่มีอะไรกั้นทำไมไม่จอดชิด โดยมันเป็นคลิปที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนนะ ซึ่งถ้าใครดูในรูปเราก็จะเห็นว่าจริงๆอ่ะทั้งสองคนก็จอดในช่องของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ผิดเนาะ หลายคนบอกว่าตำแหน่งที่มันเป็นช่องว่างของรถสีดำอ่ะมันเป็นฝั่งคนขับเขาอาจจะต้องจอดให้ตัวเองลงได้หรือเปล่า ที่สำคัญก็คือรถเบนซ์สีขาวของเธอก็จอดชิดเส้นมากเช่นกันทำไมถึงจอดแบบนั้น แล้วทำไมถึงไม่ขึ้นจากอีกฝั่งมาล่ะ ซึ่งเธอก็เถียงค่ะว่ายามเป็นคนบอกให้จอดแบบนี้ และไม่สามารถขึ้นรถจากอีกฝั่งได้เนื่องจากว่าเธอใส่กระโปรงสั้น ไม่สามารถข้ามมาอีกฝั่งได้ ฮะ อะไรนะสาว จุดพีคของเรื่องคือเจ้าของรถสีดำเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าตัวเองอ่ะกำลังฟอกไตอยู่แล้วก็ได้รับแจ้งว่ารถของเขาอ่ะจอดชิดทำให้รถอีกคันนึงอ่ะขึ้นรถไม่ได้ เขาก็เลยให้กุญแจพยาบาลไปเลื่อนรถค่ะ แต่ทางเจ้าของเบนซ์ปฏิเสธบอกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของพยาบาล เจ้าของรถสีดำจะต้องมาเลื่อนรถเองเท่านั้น และเธอจะอยู่รอดูหน้าเจ้าของรถค่ะ ซึ่งสุดท้ายเธอก็ยืนรอเจ้าของรถฟอกไตอยู่ 2 ชั่วโมงจริงๆนะ แล้วก็ให้คนอื่นมารับไม่ได้ขับรถออกไปค่ะ นั่นแหละ จากนั้นทัวร์ก็ลงสาวเจ้ารัวๆค่ะ เพราะว่าเจ้าของรถสีดำเขาก็พยายามหาทางแก้ปัญหาให้แล้ว แต่เรื่องมันไม่จบเพราะอีโก้เธอสูงไม่ใช่เหรอ ความมันของเรื่องนี้คือสาวเจ้าไม่ยอมง่ายๆค่ะ ตอบกลับทุกคอมเมนต์แบบดุเดือดมาก สู้มือสุดๆ จนสุดท้ายรถคันดำประกาศว่าถ้าเธอไม่ลบโพสต์เนี้ยเขาจะแจ้งความนะ เนื่องจากมันไม่เซ็นเซอร์ป้ายทะเบียน ชีก็เลยยอมลบโพสต์ในที่สุดค่ะ เอาจริงๆ ใครทันเมื่อคืนอ่ะกองเชียร์ดุเดือดมาก หลายคนถามว่ามันเป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิตหรือเปล่าก็เลยต้องโพสต์อวดหน่อยนะ